ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะสู่ช่อง Puifaii day นะคะ เกี่ยวกับวันสอบในมหาลัยเรียนเรียนวันอาทิตย์นะคะจะว่าเรียนเกี่ยวกับสอบด้วยว่าสอบกลางภาคจะมีสอบอะไรด้วยนะคะ จะว่าสอบไว้นะคะจะว่าเป็นยังไงคะนอกจากนี้การสอบกลางภาคนะคะของปีนี้นะคะ เรียนสอบกลางภาคในมหาลัยเรียนภาคเรียนวันอาทิตย์นะคะจะว่ามันเป็นเรื่องราวข้อสอบนะคะ ถูกใจว่าข้อสอบจริงด้วย ก็คือจริงได้อย่างไรไปดูกันเลยจ้า นอกจากนี้นะคะ ข้อสอบก็คือข้อสอบการงานจะแปลว่าข้อสอบงานธุรกิจวิชาธุรกิจของเราจะว่างานสอบไหนจะมีสอบไหนนะคะจะว่าข้อสอบก็คือมีอะไรบ้างนะคะพรุ่งนี้หนูจะสอบแล้วพรุ่งนี้หนูไปเรียนแล้วนะคะจะว่าสอบเกี่ยวกับเรื่องเรื่องมหาลัยสอบที่เรียนจะประมาณวันนี้สอบกลางภาคนะคะ สอบกลางภาคด้วยซึ่งอาจจะว่าสอบกลางภาคแล้วนอกจากว่าสอบกลางภาคก็คือใช้นี้ก็สอบกลางภาคแต่ว่าข้อสอบหนูหนูต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ วันนี้หนูอ่านหนังสือไปเรียบร้อยนะคะแต่ว่าการใช้สอบสอบอะไรด้วยนะคะ จะว่าได้อย่างไรเนี่ยบอกว่าเราจากนั้นว่าก็คือการใช้สอบด้วยนะคะ ต้องใช้หนังสือ ต้องดูว่าถ้าข้อสอบได้เกรดได้ข้อสอบได้ร้อยคะแนนสองร้อยคะแนนประมาณขึ้นไปว่าสอบจะว่าสอบกลางภาคของเราด้วย ซึ่งสอบกลางภาคจะว่ามีอะไร ด้วยข้อสอบก็คือสอบกลางภาคแล้วจากนี้นะคะ วันพรุ่งนี้หนูใส่ชุดนักศึกษาใส่ชุดนักศึกษาแล้วนะคะแต่ว่าข้อสอบไหนบ้าง ถ้าใครทำข้อสอบได้ก็สอบไปเลยนะ เพราะว่ามีใช้สอบไหนบ้างก็มีสอบด้วยว่าสอบกลางภาคสอบปลายภาคก็สอบกลางภาคเดือนสิงหาคม แล้วก็สอบปลายภาคเดือนตุลาคมประมาณนี้แต่ว่ามันเป็นตัวด้วย อีกแล้วแล้วจากว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับข้อสอบกลางภาคใช้สอบกลางภาคด้วยว่าจะเป็นเรื่องสอบเรื่องมหาลัยถ้าหนูเรียนปริญญาตรีก็ไปเรียนต่อปริญญาโทไปเลย จะเรียนต่อปริญญาเอกก็เรียนต่อเจไปด็อกเตอร์สักทีนะคะแต่ว่าเรียนมหาลัยการเรียนรู้ทักษะอะไรว่าสอบกลางภาคเพราะว่าหนูจะทำข้อสอบได้ประเทศนั้นด้วย ต้องอ่านหนังสืออีอีจดสอบสรุปสอบอะไรด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวด้วยค่ะ เราอีกด้วยต่อไปก็ใช้ข้อสอบนะคะ ก็คือสอบกลางภาค สอบกับภาคของเราว่าสอบปลายภาค สอบปลายภาคเหมือนกันเลย ถ้าถ้ามีถ้ามีสอบกลางภาคก็ต้องแก้สอบด้วย ถ้าสอบปลายภาคก็ไม่มีแก้สอบด้วย ก็คือมีจะมีเรียนภาคถ้าเรียนวันอาทิตย์เรียนภาคสมทบเรียนภาคพิเศษเรียนวันเดียวจะมีเรียนเรียนเรียนภาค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 ที่ภาคเรียนที่สามด้วย ก็คือมีเทอมสามด้วย ซึ่งว่าการใช้ข้อสอบด้วยใช้ชีวิตกับตัวตอนมหาลัยด้วย แล้วใช้สรุปการใช้มหาลัยชีวิตก็คือ การข้อสอบอ่านสอบที่จะมีข้อการและข้อเขียนประมาณด้วยก็คือสอบด้วยว่าสอบการใช้ชีวิตด้วยก็คือชีวิตนี้ใช้สอบชีวิตสอบด้วยก็คือใช้อะไรประมาณนี้ก็คือข้อสอบตัวสอบด้วยว่า ว่ามันเป็นเรื่อง ด้วยก็คือใช้สอบและข้อสอบด้วยว่าซึ่งแล้วต้อง อะไรประมาณนี้ก็คือสอบตัวนั้นด้วยข้อสอบชีวิตดี สอบกลางภาคสอบปลายภาคพวกประมาณนั้นเสมอเรื่องเรื่องสอบไหนบ้างตั้งใจเรียนรู้ตั้งใจสอบด้วยนะจะอ่านหนังสือเยอะจะด้วยค่ะซึ่งจะใช้สอบกลางภาคแล้วก็ข้อสอบไหนบ้างจะได้จะได้สามสิบคะแนนขึ้นไปจะได้สี่สิบคะแนนขึ้นไปเชียร์จะได้อ่านหนังสือจะได้จะได้เก่งจะได้จะได้จะได้ผ่านจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ผ่านแน่นอนอยู่ว่าสอบสอบที่ไหนบ้างที่สุดก็คือพรุ่งนี้หนูไปเรียนพรุ่งนี้ไปสอบแล้วจ้าตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็คือว่าใช้สอบไหนบ้างก็คือใช้สอบกลางภาคสมมุติว่าสอบกลางภาคหนูหนูสอบได้ถ้าสมมุติว่าสอบไม่ได้ก็แก้แก้แก้ข้อเขียนแก้สอบไปด้วยซึ่งว่าจะเป็นเรื่องวิชาวิจารณ์หลักด้วยว่าซึ่งแก้ข้อสอบมันจะเป็นง่ายยากมากแล้วถ้าสอบแล้วง่ายๆนะคะเพราะว่าวิชาฝึกด้วยนะคะการแก้ภาษาด้วยว่าอย่างด้วยค่ะซึ่งสอบไหนบ้างสอบกลางภาคคือสอบปลายภาคเหมือนกันและต่างกันว่าข้อสอบไหนบ้างนะใครต้องอ่านหนังสือด้วยว่าการสอบด้วยว่าสอบมหาในในที่มหาวิทยาลัยสอบที่มหาลัยก็ได้แล้วจากนั้นว่าสอบกลางภาคสอบกลางภาคพวกประมาณเนี้ยนะคะจะว่าเปลี่ยนชีวิตนี้ก็คือ ถ้าพรุ่งนี้หนูไปสอบหนูต้องถักเปียหนูให้เรียบร้อยถักเปียตรงนี้นะคะถักเปียข้างบนประมาณเนี้ยติดโบ ดำติดโบขาวก็ได้แล้วสอบว่าถ้าสอบกลางภาคก็ได้เป็นได้ร้อยคะแนนสองร้อยคะแนนเต็มด้วย ล้างนะคะแต่ว่าสอบได้ผ่านผ่านได้จะได้ผ่านสามร้อยคะแนนสี่ร้อยคะแนนขึ้นไปเพราะว่าข้อสอบกลางภาคใช้ง่ายจริงๆด้วยไม่ยากด้วยก็ไม่ยากพอสมควรต้องสอบเลยว่าพรุ่งนี้หนูวันนี้หนูต้องอ่านหนังสือพรุ่งนี้หนูต้องอ่านหนังสือนะคะเพราะว่าสอบด้วยสอบการหลักว่าใช้รู้การรู้ทักษะว่ามีการข้อสอบข้อสอบต่างๆแต่ว่ามีความจริงมีความรู้ว่าใช้สอบใช้สอบด้วยว่าต้องทำถ้าถ้าใช้เวลาถ้าเวลาใช้ใช้ข้อสอบสอบด้วยจ้ะนอกจากนี้การใช้สอบกลางภาคก็ซึมสอบว่ามันจะเป็นรู้ได้ชีวิตนี้ก็คือสอบกลางภาคชีวิตตัวตนได้ด้วยแต่ว่าใช้ชีวิตในคือว่าถ้าถ้าถ้าจะว่าสอบกลางภาคก็ได้เต็มที่และซึ่งว่าสอบได้ด้วยว่า ถ้าได้ถ้าถ้าได้ถ้าได้สามสิบคะแนนสี่สิบคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนสองร้อยคะแนนน่าจะผ่านอยู่ถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ได้สักคะแนนสักสักชิ้นเดียวไม่ได้คะแนนแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกี่ยวกับสอบกลางภาคในมหาลัย เรียนวันอาทิตย์ นะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของเรียกว่าในใจกับสอบสอบกลางภาคประมาณสักสักห้าวันห้าวันพูดประมาณเนี้ยคือว่าตั้งใจฝึกรู้ว่าสอบกลางภาคด้วยจ้าปิดท้ายกันด้วยนะคะการใช้คือสอบกลางภาคและสอบปลายภาคเราจะมีวันอาทิตย์มีเรียนวันอาทิตย์ในมหาลัยมีสอบปลายภาคก็คือสอบปลายภาคสอบปลายภาคจะเป็น สอบกลางภาคสอบสามเทอมสอบปลายภาคสามเทอมประมาณนี้ก็คือเทอมสองก็สอบแน่นอนเทอมสามก็สอบแน่นอนนะคะแต่ว่าสอบเรื่องราวอะไรบ้างที่สุดแล้วคือนะด้วยว่าสอบกลางภาคและสอบปลายภาคก็คือใช้ต้องอ่านหนังสือให้เรียบร้อยต้องต้องจดสรุปวิชาด้วยคือมีความสร้างสรรค์ความรู้ว่ามันเป็นเรื่องราวจากว่า คือแบบด้วยนะคะแต่ว่าขอด้วยนะคะลืมได้อย่างไรและก็มีความใช้สมองคือจะได้สอบผ่านจะได้สอบเก่งจะได้สอบได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับสอบกลางภาคในมหาลัยเรียนเรียนวันอาทิตย์อะค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้หนูไปสอบพรุ่งนี้หนูไปเรียนและมหาลัยนักศึกษานะคะแต่ว่ามาเป็นศึกษาความรู้ว่าเกี่ยวกับสอบกลางภาคสอบปลายภาคนะคะจะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้หนูอ่านหนังสือพรุ่งนี้หนูจะสรุปวิชาเรียบร้อยนะคะแต่ว่าเป็นสมุดเหมือนกันแบบว่าสอบไหนบ้างข้อจริงก็คือใช้สอบต้องอ่านหนังสือให้เรียบร้อยด้วยนะไม่ไม่ต้องไม่ต้องเที่ยวไม่ต้องเล่นเกมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมช่อง YouTube ชุดเพื่อ Puifaii day ว่า กดติดตามกดเตือนลิงนะคะทุกๆคนติดตามด้วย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 เพราะว่าทุกๆทุกๆคนติดตามด้วยนะคะช่อง YouTube หนูนะคะหมีคือหมีโคโลกนะคะว่าจะ พรุ่งนี้หนูตั้งใจเรียนพรุ่งนี้หนูสอบนะคะพรุ่งนี้หนูไปเรียนมหาลัยพรุ่งนี้หนูมีเรียนนะคะแต่ว่ามีความรู้ว่าฉลาดใจนะคะอย่าลืมกดแชร์หรือ subscribe นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ